ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะโอ้พี่บายไม่สบายนิดนึงนะคะ คันคอมากเพื่อน เดี๋ยวเราจะพามาขุดกระชายนะคะ พอดีใบมันตายหมดแล้วนะคะ แต่ว่า เอา พี่ใบเอากรรไกรตัดใบมันทิ้งไปไปเมื่อสองวันแล้วนะเพื่อนแต่ว่าลืมไปว่าเรายังไม่ได้ขุด กระชายขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่นะคะ มันมันจะไม่เติบโตนะคะ เราจะต้องขุดออกแล้วก็ปลูกใหม่นะคะเพื่อนเออเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ตามมา นี่นะคะเพื่อน นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็น กอกระชายของพี่ใบเนาะ พอดีเราอ่ะ ตัดนี้มันไปแล้วนะคะเพื่อน เบิ่งอัน เดี๋ยวจะลองขุดดูนะคะ ว่าจะมีเปล่าเนี่ย น่า ขุดดูนะคะ มันจะมีกระชายบ่ พี่น้องเผลอตัดตัดอัน ตัดใบมันทิ้งนะคะใบแห้งมันนะนะคะ นี่ เดี๋ยวได้สิขุด อันนี้ดีๆเด้อ น้อง ผมมีเสียมนะคะ ใช้พลั่วนี่นะคะ ไม่มีเสียมนะคะ อุ้ยจึกไปหัวมันละ ขุดไปด้วยถอนหญ้าไปด้วยนะคะ ขุดไปพร้อมถอนหญ้าไปพร้อม ส่วนตรงนี้พี่ใบขุดไปแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่นะคะ มันสิได้พอมันพอสิได้ แนวพอพี่น้อง ลืมขุดนะ นั่นล่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ เคลื่อน คือลึกแท้ นี่นะคะ โอ้มันคือลึกแท้พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ยปวดหัวเข่าหอดแล้วหอดแล้วเห็นว่าหอดแล้ว เน่นเพื่อน ถึงแล้วถึงกระชายแล้ว โอ้ย เสียมก็ได้ นี่โอ้ย ขาดแน่เลย ดังกึกเลย นี่ ได้แล้วได้แล้วมันขาดไหม หัวมันขาด นี่อันเนี้ยจะเอาปลูกต่อ เราอัน จะเอาแต่กระชายเนาะเพื่อน หักเอาแต่หัวกระชายเนาะเพื่อนๆส่วน ไอ้ที่รากมัน เราเก็บไว้ปลูกนะคะนี่ เอาไว้ลงดินโตนะคะ กระชายต่างแดนกระชายมาไอ้กระชายอดอดสี่พี่น้อง เบิ้งเบิ้ง นี่ปลูกปีเดียวนั่นเพื่อนปลูกปีเดียว ซื้อซื้อต้นเขามายี่สิบเหรียญเพื่อนเพื่อน ซื้อต้นเขามา ยี่สิบเหรียญเนี่ย อ่านได้ปลูกได้สองกอนอนอีกกอหนึ่งอ่ะ อ่านขุดไปที่นึงแล้วนะคะเพื่อน ขุดไปแล้วนะคะ นี่เนาะ มันอ่านได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเยอะนะ เราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ปลูกไว้อีกหลายๆมุมพี่น้อง กระชายนี่ขายได้นะเพื่อนแพงด้วยนะเออ หากินยากพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนพี่ใบไม่เคยได้กินกระชายสดเลยนะ กินแต่กระชายดองกระชายที่ import มาจากเมืองไทย โอ้ย มีหอดไส้เดือนพุ่นนะ มีเขาบอกว่าดินดินถ้ามีไส้เดือนน่ะมันเป็นดินดีพี่น้อง ดินดี โอ้ย เจ็บหัวเข่าเด้คุกเข่า นี่ มีแต่ดินติด สวนผักน้อยๆของข้าน้อยเอง นะคะ Bai Buriram Lifestyle นะคะ Bai Buriram นะคะปลูกผักปลูกหญ้ากินเองพี่น้องบ่ต้องซื้อเขานะคะ เราจงภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะคะเพื่อน นั่นน่ะ อัน ผักหยังก็บ่ต้องซื้อพี่น้องนี่เห็นบ่ กระชงกระชายไม่ต้องซื้อถือว่ามีบุญมากพี่น้องเอ้ย กระชายนี่ มีบุญซ้ำใดจะว่าน่ะมันหากินยากเด้อ อย่าคิดว่ามันนั่นโอ้ยแค่กระชายก็อวดเพิ่นว่า บ่แม่นเด้อพี่น้องนะคะกระชายนี่มันหากินยากอีหลีเด้อคนที่อยู่ต่างแดนน่ะคนที่อยู่ไทยน่ะก็ยังต้องหาซื้อกินเลยพี่น้อง คนที่อยู่ไทยก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ต้องซื้อเขากินนะ ซื้อเขากินคือกัน เออนี่เรา เราอยู่เมืองนอกเรามีกินเองอ่ะ ก็ดีใจตัวเนาะเออหุ้ยหลักยาวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะได้มาแล้วพี่น้องกระชายกระชายนี่ ก้อนหนึ่งนะ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างนะคะพี่ใบมีอันของที่ขุดงวดที่แล้วนะเอาใส่ในถุงอยู่ในช่องฟิตอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างเพิ่มนะคะล้างแล้วก็ใส่ไว้ในช่องฟิตนะคะเพื่อนนี่ อันอันมันปลูกปีเดียวเองพี่น้องแล้วก็เราก็ ฝังแล้วฝังอันหัวลงไปอีกแล้วนะคะฝังหัว ลงไปอีกสามจุดนะคะเพื่อนเพื่อให้มันอ่านแพร่พันธุ์นะคะเพื่อนเราได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะเพื่อนเห็นบ่ โอ้ยความสุขใดไหนจะเท่าเรามีกิน ผักไร้สารในต่างถิ่นที่ภูมิใจ <laughs> อาบายบายบุรีรัมย์เต็งตองนะคะเพื่อนนะคะความสุขเล็กๆน้อยๆของเราก็คือการที่เรามีผักสวนครัวรั้วกินได้กินของเราเองนี่นะคะผักชีก็งามงามนะคะขึ้นฉ่ายก็งามนะคะเพื่อนแค่นี้ละเด้อนะคะเดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วนะคะดูมือด้วยค่ะดูมือมาดามนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ